สาวอภิญญาโคตวินนท์น้องต๋อมแต้ม จากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสมเด็จค่ะ
เอาเพิ่มดนตรีให้หน่อยอาจารย์
น้องต๋อมแต้มนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด อาหารที่ชอบคือต้มไก่บ้านค่ะ กีฬาที่ชอบคือวิ่งค่ะ งานอดิเรกนะคะ คือเลี้ยงสุนัขค่ะ โดยน้องต๋อมแต้มนะคะ มีคติประจำใจคือเต็มที่ในทุกๆวัน ความสามารถพิเศษคือร้องเพลงค่ะ
นะครับ ช่อดอกไม้นะครับหรือทั้งหมดแล้วไม่เป็นไรนะครับ เงินสามารถที่จะนับเป็นคะแนนได้เช่นเดียวกัน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสองครับ ตัวแทนจากองค์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับโดยการส่งของท่านนายกนิยมโยหาสิทธิ์กับนางสาววิชุเนศทองการหรือน้องอายนะครับ เจ้าของอายุ ยี่สิบสี่ ปีน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบหก อาหารที่ชอบคือก๋วยเตี๋ยว นะครับชอบเล่นแบดมินตันเป็นกีฬา แล้วก็ชอบฟังเพลงเป็นงานอดิเรก คติประจำใจนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดความสามารถพิเศษคือการเล่นกีฬา
รอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะที่สาวงามจะได้รับกำลังใจนะคะจากทุกๆท่านค่ะ หนึ่งดอกไม้คือหนึ่งคะแนนสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้นะคะ
นะครับยังมีกำลังใจนะครับที่ยังให้กันสำหรับในค่ำคืนนี้ ผ่านมาครึ่งทางนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้ว เป็นรอบที่สองนะครับสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชน